ในเมืองแปลกประหลาดแห่งหนึ่ง ทุกคนต่างมีรูปร่างกลมและอวบอ้วน แม้แต่หมาก็ยังอ้วน แต่ไม่มีใครอยากเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เพราะทุกคนต่างหลงใหลในเมนูพิเศษประจำเมืองที่ทั้งอร่อยและโด่งดัง และอาหารจานนั้นก็ทำให้พวกเขาอ้วนขึ้นทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง เด็กชายคนหนึ่ง มองออกไปนอกหน้าต่าง และเห็นนกตัวเล็กๆ บินอย่างอิสระอยู่บนท้องฟ้า ในตอนนั้นเอง เขาตัดสินใจว่าเขาก็อยากบินได้เหมือนกัน เขาเลิกกินอาหารที่ทำให้อ้วน แล้วรีบไปซื้อลูกโป่งจำนวนมาก เขามัดลูกโป่งทั้งหมดเข้ากับร่างกาย แล้วในชั่วพริบตา เขาก็เริ่มลอยขึ้นจากพื้น เขารู้สึกตื่นเต้นมาก แต่แล้วเชือกก็ขาด ความพยายามครั้งแรกจึงล้มเหลว เพราะเขายังหนักเกินไป แต่เด็กชายไม่ยอมแพ้ คราวนี้เขาลองใช้ว่าวแทน แต่ด้วยน้ำหนักของตัวเอง กลายเป็นว่าเขาถูกลากไปตามพื้นดินแทน ผู้คนในเมืองเริ่มมองว่าเขาประหลาด แม้แต่ครอบครัวของเขาเองก็ไม่เข้าใจว่าเขากำลังพยายามทำอะไรอยู่ แต่เด็กชายไม่สนใจสิ่งใดทั้งสิ้น สิ่งเดียวที่เขาต้องการคือการบิน เขาเริ่มสังเกตปีกของนกอย่างละเอียด ด้วยแรงบันดาลใจนั้น เขาประดิษฐ์ปีกคู่หนึ่งขึ้นมาเอง เขาวิ่งกระโดดและพยายาม แต่ก็ยังบินไม่ได้ ทั้งเหนื่อย ทั้งเสียใจ เขาเกือบจะยอมแพ้ แต่ทันใดนั้น เขาเห็นนกตัวเดิมเกาะอยู่บนต้นไม้กำลังกินเบอร์รี่อย่างสบายใจ และภาพนั้นเองทำให้ความคิดบางอย่างผุดขึ้นมาในหัวของเขา เขารีบเด็ดเบอร์รี่มากำมือ แล้วนำกลับบ้าน เขาคิดว่าถ้ากินเหมือนนก บางทีเขาอาจจะบินได้เหมือนมัน ตั้งแต่นั้นมา เด็กชายเลิกกินอาหารที่ทำให้อ้วน แล้วหันมากินเบอร์รี่ทุกวัน พร้อมกับพัฒนาปีกของเขาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เวลาผ่านไป เขาผอมลงไปมาก เขาไม่อ้วนอีกต่อไป วันหนึ่ง เขาสวมปีกคู่ใหม่ วิ่งไปพร้อมกับนกตัวนั้น และพยายามบินอีกครั้ง ครั้งนี้ทุกอย่างต่างออกไป เด็กชายค่อยๆลอยขึ้นจากพื้น เขาบินได้จริงๆ ตามที่เขาใฝ่ฝันมาตลอด ผู้คนที่เคยหัวเราะเขา ตอนนี้กลับยืนตะลึงด้วยความประหลาดใจ เพราะเด็กชายคนนี้ทำในสิ่งที่ไม่มีใคร แม้แต่จะคิดฝันว่าจะทำได้ ต่อให้ใครมองว่าคุณแปลกจำไว้นะ ความฝันมันไม่ต้องเหมือนใคร